ทอด
那么的不不啦？
这个话是，
啊？
这个话是谁的话呀？
了不老几岁？
我们呢？哎呦啊，哎呦啊，这是多少了？
哎了么？哎了么？嗯妈，
不来我。
那啊。
ถั่วทอดนะครับขายอยู่หน้า
那也不，
มหาวิทยาลัยทวายนะครับ อืม
那块会，哎呀，你让
อืม ก็ทำเตาข้างล่างนะครับ
啊，开的，呀。
แล้วก็ข้างบนเขาก็จะ เอ่อ <laughs> ขนมอะไรไม่รู้ ขนมถั่วทอดนะฮะ อันนี้จะเป็นเอ่อ นี่ไข่ปลาเนี่ยน่าจะเป็นไข่ปลา
啊，我那儿我爸爸那我
หนึ่งพัน
啊不，
อ๋อไม่ใช่ครับ ห้าร้อย
我也不有么呢？我也不。老爷，我爷爷，
น่าจะเป็นคนแขกฮินดูนะครับนี่ครับ
我娘家，哎呀，
这个办嘞。
那不能。
บรรยากาศทวายยามค่ำคืนก็แบบนี้นะครับก็ไม่ได้คึกคักอะไรมากมายนะฮะนี่ครับ ก็ตรงนี้เป็นร้านอาหารไทยนะครับชื่อว่าร้าน เอ่อมาอิล่านะครับมาอิล่าอาหารไทยนะฮะ ร้านนี้นะครับ ก็พอดีมารออาหารก็เลยเห็นเขาขายถั่วนะครับก็เลยมา ถั่วทอดนะฮะก็เลยมาเอ่อถ่ายให้ชมกันนะครับ สุกแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ